ก่อนนะใหม่ เปิดตึ๊ก จากนั้นก็อะไรอะ หนึ่งรักชาติศาสนาอย่างนี้เหรอพระมหากษัตริย์ อะไรอะสอง สองอะไรอะ สองสู้สาเสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สู้หัวใจ เอาห้าอย่างเดียว ห้า ห้าอย่างนี้ห้าอย่างนี้ไว้นะหนูจะไม่ได้แล้วว่าห้าแล้วยังไง
แล้วสี่อ่ะลูก
อ่ะลืม สามสามกตัญญูพ่อแม่สุขหัวใจ สี่อะไรนะ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเรียนวิชา ห้า ห้า หกบายบายหกห้าอย่างนี้
แล้วห้าอะ
ฮะ
ห้าคืออะไร
หนูจำไม่ได้อะ